อยู่ไหนเอ่ยจอมบุญโอ้ตีลังกาล้มล้มล้ม ล้ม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  ตีลังกาตีลังกา สนไม่เบานะเราเนี่ย แม่เหยียบสายไปเหยียบสายไปเหยียบยิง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 น้ำใส่เลย โอ้ยล้ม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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าจอมซน ไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ตอนนี้ก็กำลังจะพา เด็กดื้อ จอมบุญนะครับไปอาบน้ำ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะลุกลี้ลุกลนหน่อย เห็นไหมมาเก็บมามา นี่เร็ว แม่หมวยพาไปอาบน้ำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะซนหน่อย อืม ก็ต่อยแล้ว จอมบุญนี่เหลือเกินนะครับสนมาก ดูครับ ดูดูดูจะไปปีนรถเขา ดูดูดูจะไปขี่รถกระบะอะไรเขา ไปจอมบุญไปไปอาบน้ำไปลูก เอ๊ะ เล่นสายยาง ไปไอ้ซนไม่รู้เรื่องเองเนี่ยไป อืม ไปแล้วนะครับพาไปอาบน้ำ ก็จะซนหน่อยนะครับ พาเด็กมาอาบน้ำก็จะซนหน่อย ลงอ่างเลยรุ่นนี้ รุ่นนี้ลงแช่ลงแช่อ่างเลยรุ่นนี้ รุ่นนี้ไม่ต้องห่วง รุ่นนี้ไม่มีกลัว ไม่มีเกียร์ถอยด้วย ดูครับ ดูครับรุ่นนี้ไม่มีเกียร์ถอย ลงไปครึ่งตัวพอแล้วตัวใหญ่ ดูครับ นี่คือเจ้าจอมบุญนะครับ เด็กน้อยแปดเดือนกว่าเข้าเก้าเดือน ประมาณนี้แหละ จะซนหน่อยๆนะครับแม่ระวังสายยางด้วยนะเนอะ แม่พามาอาบน้ำ ดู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 ไปแอบอยู่ข้างถัง ซนไม่เบานะเราเนี่ยอยู่ไหนเอ่ยจอม-บุญโอ้ตีลังกาล้มล้มล้ม ล้ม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  ตีลังกาตีลังกา ซนไม่เบานะเราเนี่ย แม่เหยียบสายแม่เหยียบสายแม่เหยียบยิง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 น้ำใส่เลย โอ้ยล้ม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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าจอมซน ไปแล้วไปแล้ว วิ่งไปแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ซนมากนะครับซนมาก ดูครับเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วคันงาครับ งาจะออกแล้ว เมื่อกี้บอกว่าเองจะซนมากจอม-บุญเองโยนเองหนึ่งโยนบอก ดูดูดู ดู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  ไปแล้วไปแล้วเอาแล้ว เล่นอย่างเดียวไม่สนใจอะไรเลย ดื้อมาก นี่เต้นเสือด้วยไป เต้นเสือด้วยเต้นเสือด้วยเต้นด้วย ดูครับซนมาก แม่หมวยเหนื่อยตามเลยนะ ซนมาก ถ้าพาออกมาข้างนอกจะซนมากครับจะเล่นซนมาก ดูดูดึงโซ่เล่นดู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  เฮ้ย โดนไม่เลียวนะจอมบุญนะเดี๋ยวแม่หมวยเอาไม่เลียวไล่ตีนะดื้อมากบอกไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัววิ่งใส่แม่หมวยเลยไหนแม่หมวยอยู่ไหนบอก <laughs> ดูครับดูดูไปหาเรื่องเขาดูไปหาเรื่องเขา ดูดูดูโอ้ล้ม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  ดื้อมาก เนี่ยครับ ความสนไร้ขีดจำกัด ดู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  ดูพาวิ่งดู ตามไปคิดเลย ถังแตกแล้ว คิดอังกฤษเนี่ยคิดบนองค์กำมังกอย ถังแตกครับ เกตถังแตก นี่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 สวย ไปเดี๋ยวเราจะพาไปแล้วกลับบ้านแล้วปะ มาแม่มา เข้าบ้านไปไป เกาะก็โตไหลเกาะก็โตไหล เกาะก็โตไหล ดื้อมากดื้อมาก เจ้าจอมบุญ ดื้อครับลายนี้ถือว่าโอ้ไม่ธรรมดา ซนกว่าใบบุญอีกมั้งนี่ดูท่าไปเนี่ย ดูดูจับงวงแม่ดึง ระหว่างพามาอาบน้ำก็จะประมาณนี้ จะไม่ค่อยยอมอะไรเลยนะครับ ไปแล้วจะเข้าบ้านแล้วครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านการติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่มาชมความดื้อของจอมบุญ ไปแล้วตอนนี้ สวัสดีครับ